นี่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อยู่ที่วัดอรัญญวาสีบ้านเหล่านาดี เราก็เรียกว่าถอนรากถอนโคนมาแล้วนะ ก็คิดว่านั่นแหละที่สุดแล้ว เพราะมันไม่ไปซ้ายไม่ไปขวาไม่ขึ้นไม่ลง จิตกระเซ็นทะลุโลกกธาตุทั้งสามแดนโลกธาตุ เหมือนทะลุในจักรวาลจะเห็นจิตเลยนะจิตนี่เวลาที่มันขาดจากสมมุติตัวนี้นะมันจะพุ่งทะลุโลกเราไป ทะลุจักรวาลไล่ไปเรื่อยๆที่จักรวาลหมายถึงว่าโลกไง นั่นนะมันประมาณไม่ได้มันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนไม่สามารถนับโลกนับจักรวาลได้เลยว่าจิตมันพุ่งไปจุดไหน แต่มันไม่หยุด มันไม่ได้หยุดลูกนะ เมื่อจิตมันขาดจากสมมุติ ที่เป็นของกลางที่เรียกว่ากิเลสอันพิศนาได้เนี่ยจิตมันจะไม่หยุดอยู่กับที่นะ มันจะพุ่งทะลุไปเลยแต่มันหากขาดจากความรักความชังเท่านั้น นี่ช่วงเป็นพระขาวที่วัดอรัญญวาสีบ้านเหล่านาดีนเฮ้ยเราก็ไม่เคยเห็นดิ สติก็ตามอยู่นะจ้องอยู่ตลอดนะไม่คือไม่ห่างละ มันจะไปไหนอ่ะมันจะไปไหนก็มันก็รู้มันจะทะลุโลกออกไป และก็ทะลุจักรวาลเข้าโลกอีกออกจักรวาลเข้าโลกอีกออกจักรวาลจนไม่สามารถจำได้ว่า กี่จักรวาลกี่โลก เออถ้าจะบอกว่า อนันตจักรวาลเออพอได้ ประมาณจักรวาลไม่ได้คือมันนับไม่ได้เลยนะ แสนโกฏจักรวาล เออแต่แสนโกฏหรือว่าเรานับไม่ทันว่าเป็นแสนโกฏจักรวาลเพราะมันจะพุ่งไปเรื่อยๆพุ่งไปเรื่อยๆพุ่งไปเรื่อยๆจนหมดกำลังพุ่งแต่มันไม่หยุด เมื่อหมดกำลังพุ่งกันเป็นยังไงเมื่อหมดกำลังพุ่ง ตัวนั้น กับตัวสติก็จะค่อยจางไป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 เลือนลางและ หายออกจากกัน นั่นช่วงที่มันดับโลกเป็นอย่างนั้นจากนั้นก็สำคัญตนว่า ถึงที่สุดแห่งธรรม ในสมัยที่ครองฆราวาสที่วัดอรัญญวาสีบ้านเหล่านาดี ตอนไม่ไปไม่ไม่ได้สนใจแล้วนะตอนนั้นโหจะว่าสมาธินะอยากได้ยินเสียงก็ได้ไม่อยากได้ยินเสียงก็ได้เสียงพวกดนตรีก็ตึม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 อยู่ในบ้านเนี้ย อืมพยายาม ไอ้เขาบอกว่า ถ้าอยากจะได้ยินก็ กำหนดพอได้ยินถ้าไม่อยากได้ยินก็กำหนดดับ โอ้ยนี่สมาธิระดับนั้น ไม่เคยพบไม่เคยเห็นไงนี่พูดถึงเมื่อมันดับทั้งโลกเป็นอย่างนั้นมันต้องผ่านตัวนี้ ถ้าไม่ผ่านนี่ก็จะสอนกันได้ยังไง เวลามันดับทั้งโลกปั๊บ เมื่อมันดับทางโลกปั๊บตอนนี้จิตมันจะแน่นปึ๊ก เหมือนกับ พูดง่ายๆลูกนะเอาเสาเขื่อนมาเสียบไว้ในสามแดนโลกธาตุเหมือนกับเสียบลูกชิ้น แล้วก็ ปักแน่นปึ๊กอย่างนั้นไม่มีคำว่าโอนเอ็น ถอนไม่ขึ้น ทำนองนั้นแหละความรู้สึก เวลาที่มันขาดจากสมมติตัวนี้นะลูกนะมันเป็นอย่างนั้น แล้วก็ที่คิดว่าโอ้พอแล้วใช่ไหมล่ะกิเลสดำกิศนาตัวนี้นะเราซัดมาแล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วที่ไหนได้ดูที่สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเดือนมีนาคม ต่อเดือนเมษา พอไปถึงนั่นก็เดือนวันที่เก้าวันที่สิบเดือนมีนาคม ดูดิ ต่อต่อต้นเดือนเมษามันซัดเราหนักนี่ นี่แหละที่เราเห็นมันนี่นะ ตอนนี้มันไม่ได้มาเท่ากับภูเขาย่อมๆไม่ได้มาเท่ากับเหมือนกับบ้านหลังใหญ่หรือก็เท่าโอ่งมังกรโอ่งแดง ไม่ได้มางั้น ทั้งนี่ สุดขอบจักรวาลนี่มืดมนอนธการหมดเลยมันมาพร้อมกันที่ขอบจักรวาลทั้งหมดเลย นั่นที่หลวงปู่ได้สละตายอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนก็เพราะไอ้ตัวนี้แหละ ถ้าหลวงปู่ไม่เขียนไว้ ไม่เล่าให้หมู่คณะผู้ที่ใฝ่ใจในธรรมฟังนี่มันก็จะเหมือนของที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐที่พระเจ้าทรงบัญญัติถูกต้องดีงามอันตรธานสิ้นไป ไม่มีประโยชน์ ทั้งๆที่ มันน่าจะมีประโยชน์แก่ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมผู้ใฝ่ใจในธรรม ดูคงเข้าใจนะ ถึงไม่มากแต่ก็มีประโยชน์ไม่มีโทษใดๆนั่นเราจึงตัดสินปัญหาของเรานั่นแหละ ให้ลูกเขียนไว้อ้าวอย่างนี้ พอเจออย่างนี้เจออย่างนี้แหละถ้าเกิดว่ามีหมู่คณะไปเจออีก หมู่คณะจะไปได้ง่าย สิ่งนี้ลุงเห็นหลวงปู่เห็นพระรูปเดียวอยู่ที่เสกา จากนั้นก็ขาดการติดต่อจนถึงปัจจุบัน ท่านศึกษาลาเพศไปหรือไงเราก็ไม่ทราบนะ เอาแม่ไปสร้างวัดแล้วเอาแม่มาบวชด้วย ลืมชื่อท่านนะ อืมในนั้นในถ้าในถ้าในตรงนั้นมันจะมีอยู่นะ ถ้าในตัวที่บันทึกนั้นจะจะมีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อาจจะมีนะ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าอาจจะมีตรงนั้น นี่พูดถึงว่ากิเลสดำกิศนาถ้าหลวงปู่ไม่แสดงไว้แล้วใครจะแสดงอะไร เวลาที่ผ่านผ่านแบบนี้ ผ่านเริ่มต้นมันเล็กๆไม่ใหญ่ เท่ากับบาทบ้างเท่ากับ โอ่งมังกรบ้างเท่ากับโอ่งแดงบ้างเท่ากับรถคันหนึ่งบ้างเท่ากับบ้านหลังหนึ่งบ้างแล้วก็เท่าศิลาก้อนใหญ่ มหึมาสักก้อนหนึ่งบ้างทำนองนั้นแหละ แต่ครั้งที่สอง อืมที่หนีออกจากบ้านมาที่อยู่วัดอรัญญาอรัญญวาสีบ้านเหล่านาดีนี่มันจะรวมที่ใจ ไม่เป็นรูปเป็นร่างว่าใหญ่หรือเล็กแต่หากเห็นดำปนขาวของมันอยู่ภายในใจ ไม่ได้มาชนนะลูกนะคนละแบบเลยนะ นี่นะมันหยุดแล้วตอนนั้นเพราะมันหยุดจากกันแล้วนะ ตอนแรกมันก็ชนแต่เวลาที่มันขาดจากกันมันขาดอย่างนี้นะ มันไม่ได้ชนนะลูกนะแต่มันจะเคลือบเข้าไปในใจ แล้วจะเห็นว่าไอ้ตัวกิเลสดำนี้มันจะ เข้าไปอยู่ภายในปนกับวัสดุหนึ่งที่เป็นสีขาว เวลาดึงออกมานี่ มันเหมือนกับยางมะตอย มีขาวกับดำปนกันนั่นแหละ มันจะปนกันอยู่งั้น มันไม่ได้วิ่งชนมันเป็นอย่างนั้นอยู่ที่วัดอรัญญวาสีบ้านเหล่านาดี เราก็ได้คิดว่ามันจบแล้วนั่น โอ้สบายแล้วไปเรื่อยๆกินฉันอะไรไม่สนใจขอให้ได้ทำจิตภาวนาอยู่อย่างสง่าผ่าเผยผึ่งผายมันมีความสุขอยู่อย่างนั้นเพราะจิตมันไม่ยอมออก เดินไป ไม่ดูว่าหญิงหรือชาย ไม่มีผมไม่มีเนื้อ ไม่มีหนังเหลือแต่โครงกระดูก ถ้ามันระดับนั้นแล้วมันเป็นอย่างนี้นะลูกนะ นี่แหละถ้ามันได้ดับทั้งโลกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ เดินไปนี่ ตัวนี้มันจะไม่เสื่อม หมัดหมาดเลยนะลูกนะมันจะไม่เสื่อมนะเวลามันดับทั้งโลกปั๊บ มันจัดการคือกิเลสดำกิศนามันขาดจากใจปั๊บนั่นน่ะ มันจะ เป็นลักษณะกำหนดอะไรที่จะเป็นรูปเป็นร่างอยู่อย่างนั้น ส่วนมากที่เราไม่ติดเราเราติดอสุภาธิใช่ไหมล่ะ เดินไปบิณฑบาตปั๊บเหลือแต่โครงกระดูกใส่บาตร ท่านจะพูดถึงว่าบิณฑบาต นะ มีแต่โครงกระดูกใส่บาตรเมื่อเราบรรพชาแล้ว เกิดตรงธรรมสังเวชอยู่ตลอดไม่เอาอะไรเลยมีแต่ถอยเข้าไป หด ห้วนด้วนไปเรื่อยด้วนไปเรื่อยคอยที่จะถอนรากถอนโคนอวิชชาอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวนั้นมันเฉยอยู่งั้นนะ เดินจงกรมนี่เจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงหรือตลอดรุ่งมันก็จะดับอยู่อย่างนั้น กับภาพที่จิตมันยึดมา อาจจะเป็น อสุภะที่จะบอกว่ามีเลือดมีอะไรปนอยู่ในกระดูก หรืออาจจะเหลือแต่โครงกระดูกมันจะเป็นของมันไม่อยู่งั้นนะลูกนะไม่ออกหรอก เราก็ไม่เคยพบไม่เคยเห็นก็เลยว่าสิ่งที่ดีๆนี้ มันเป็นสมบัติในพระพุทธศาสนาสมควรที่จะรักษาไว้เราก็เลยอนุญาตให้เขียนให้เขียนชีประวัติเรา เรื่องนี้แหละ เขาจะได้เห็นเขาจะได้อ่านว่านี่คือกิเลสกิศนา นอกจากนั้นหลวงปู่ก็ไม่เคยเห็น ไม่เคยมีใครเทศเรื่องนี้ ถ้ามีพ่อแม่ครูอาจารย์สักรูปเทศในฝั่งนี้ โอ้ยหลวงปู่ไม่ช้าขนาดนี้นะลูกนะ อันนี้ไม่มีใครเทศเลยเรื่องกิเลสกิเลสดำกิศนานี่ มีแต่เทศของหลวงตาบัวเราว่าจิตบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์นะ เมื่อติดจิตบริสุทธิ์ปั๊บ ตัวนี้มันขึ้นระดับนั้นแล้วมันระลึกไม่ได้หรอกลูกนะ จนกว่านี่จนกว่าไอ้ตัวอะไรล่ะตัวไอ้ ที่คลองอยู่เนี่ยมันเต็มที่เต็มฐานของมันมันค่อยปรับสภาพของมัน นี่คือความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น อันนี้เวลาที่เราเห็นไงเราก็ไปที่ตอนนี้บรรพชาเราก็ไปแล้ว เดินไปนี่โอ้นี่นะผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามเหลือแต่โครงกระดูกอยู่อย่างนั้น เป็นการทำจิตภาวนาตลอดตลอดตลอดเลยอุ้ยสว่างไสวนะ จนถึงขั้นระดับ เหมือนกับบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันตายไปจากใจนั่นแหละ เหมือนกับดับไปหมดเลยนะ กระดูกกระเดี่ยอะไรนี่เหมือนกับดับไปเป็นบางช่วงบางช่วงโอ้ยนี่นี่นี่ก็บอกว่าถ้าผ่านที่บอกว่าถ้าผ่านการดับทั้งโลกมันจะเป็นอย่างนั้น อันเวลาที่ ไปถึงภูมิมังนะนั่นแหละมันเป็นของมัน ลองพิจารณาดูนะมันบกเข้ามาตรงนั้นหมดเลยนะ ว่ามันบกเข้ามาตรงนั้นพร้อมพร้อมพร้อมหมดเลย มันบกมา ก็ไม่ทราบว่ามันคือฟื้นขึ้นได้ยังไง เหมือนกับ มันขาดแล้วมันรอบโลกไว้รอบจักรวาลไว้ทำนั้นแหละ หนึ่งวันที่เราไปถึงที่ภูมิมังนะดี เราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเจออย่างนี้นะโอ้ไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะ ตอนนี้มันไม่ได้มา <laughs> นึกว่ามาขาดแล้วตั้งแต่ที่เป็นปลาขาวที่วัดอรัญญวาสีบ้านเหล่านาดีโว้ยนู่นขอบสุดนู่น เดินเดินไอ้มองไปทางด้านไหนรอบรอบไปหมดข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวา เหลือแต่ตรงกลางเท่านั้นที่สว่าง เหมือนกับที่เราอยู่ในกะลาเนี่ยมันจะครอบกันมันอยู่ในกะลาลูกมันจะครอบกันนะแล้วก็ค่อยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเหมือนกับราหูกำลังที่จะอมจันทร์ ไม่ได้มาช้านะลูกนะเลี้ยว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 มา ใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้เข้าข้างบนนี่ก็เต็มนะข้างล่างพื้นนี่ก็เต็มนะต้นไม้ไม่มีภูเขาไม่มีนะ เราจึงสละตายนั่นแหละ นี่เมื่อกิเลสดำกิศนาตัวนี้ที่มันจะถอนรากถอนโคนจริงๆนี่มันจะเป็นการวางกลางของจิตมันไม่ได้ขาดอย่างนั้น อ๋อ ว่าเวลาเห็นที่ภูบางนาไงเวลามันวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมารอบไปหมด บอกไม่ได้เลยว่ากี่ทิศ เพราะมันรอบจักรวาลมาเวลามันวิ่งมาวิ่งมามันมาหยุดกึก พร้อมกับใจวางกลางปั๊บเมื่อใจวางกลางปั๊บ นั่นเลยลูกนั้นสว่างโล่เลยนั่นนี่แหละความมืดมนอนธการที่เรียกว่ากิเลสดำกิศนาถูกถอนรากถอนโคน ทิฏฐิ มานะยังอยู่นะลูกนะจึงสำคัญตนว่าเป็นพระอรหันต์ มันก็สำคัญตนไม่สำคัญตัวได้ยังไงจิตมันวางกลางนี่ มันเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะลูกเนี่ยพูดถึงหัวใจไงเหมือนกับเป็นสี่ช่องนี่ เป็นเหลี่ยม เป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องนี่แต่เวลาที่มันสว่าง ช่องทั้งสี่อันตรธานสิ้นไปเหลือแต่ขอบกรอบสี่เหลี่ยมและสว่างโล่ตรงกลาง มันจะเป็นของมันนี่มันจะสว่างโล่ตรงกลางเหลือกรอบสี่เหลี่ยม นั่นแหละเวลาที่กิเลสดำกิศนาที่ความมืดมนอนธการวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาอย่างแรงมาหยุดกึกตรงนี้ตรงนี้ยังสว่างอยู่นะ การวางกลางของจิตการวางกลางของใจก็จะไปวางลงตรงนั้นพอดีปั๊บ นี่เนี่ยเมื่อไปวางตรงนั้นเหมือนกับตรงนั้นน่ะเป็นลักษณะ ตัวที่เป็นเชื่อมระหว่าง แสงสว่าง พอตอนนี้เข้าไปปั๊บ แสงสว่างตัวนี้ สี่เหลี่ยมนี่เล็กๆนี่ ออกขยายรวดเร็วที่สุดเลยนะจนแทบจะที่จะบอกว่าเร็วขนาดไหนจนแทบจะบอกว่ามองไม่ทันตามไม่ทันริ้วริ้วริ้วข้อไปหมดเลยขับไล่ไอ้สิ่งที่เป็นไอ้สิ่งที่เราเห็นว่ามันมืดมนตการที่ว่ากิเลสปริศนานี่ให้อันตรธานสิ้นไปเลยในขณะนั้น ไม่มีอีกเลยตั้งแต่วันนั้นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เราก็ไม่เห็นไอ้ตัวนี้ออกมาเพี้ยนพลาดอีกเลย นี่แหละกิเลสดำกิเลสนาตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะลูกนะ พ่อแม่ครูอาจารย์ไม่ได้เขียนไว้ และเวลาที่การต่อสู้กับมันนี่ จะต่อสู้แบบไหนในตำราก็ไม่มีนะ นั่นน่ะ ศึกษาในพระไตรปิฎกก็ไม่มี นี่เนี่ยเราก็เลยว่านี่เนี่ยเป็นธรรมทานที่เลิศที่ประเสริฐที่เราเอาออกเพื่อหมู่เพื่อคณะเมื่อประพฤติปฏิบัติแล้วเห็นรู้เห็นเหมือนที่หลวงปู่รู้เห็นเนี่ย จะสามารถที่จะข้ามกิเลสดำกิศนาจัดการกับกิเลสดำกิศนาได้อย่างรวดเร็วเพราะรู้ตัวของมันว่านี่มันชื่ออะไร เวลาที่จัดการกับมันจัดการยังไง นี่เนี่ยถึงขั้นระดับนั้นแล้วเนี่ย มันจะรู้เองเห็นเองเป็นสันทิฏฐิโกก็เข้าใจอยู่ลูกกันแต่ว่านี่คือทางเดินของมันนะนี่แหละกิเลสกิเลสเอ้ยที่เรียกว่ากิเลสดำกิศนาที่มันส่งผลให้ใจของมนุษย์นั่นมันมืดบอดมืดมนอนธการไม่สว่างไสว ทำอะไรมันก็โดนตัวนี้ครอบงำตลอดนะลูกนะที่ว่าทำไมอ้าวจึงนึกจึงตึกจึงต้องไม่ค่อยออกทำไมจึงไม่คิดที่จะสร้างคุณงามความดีทำไมสร้างคุณงามความดีไปแล้วทำไมกลับไปหาความชั่วก็เพราะไอ้ตัวเดียว มันยังไม่ได้ออกจากใจเลยนะถ้ามันออกจากใจได้ จบเกม นั่นแหละที่ ภูเมืองนะตรงนั้นจะเป็นขั้นละเอียด ของกิเลสดำกิศนา และตัวนี้จะไม่มายุ่งอีกเลยจนถึงปัจจุบัน พูดถึงโรคร้ายไงโรคภัยต่างๆที่เรียกว่าเป็นโรคหัวใจ โรคประสาทหัวใจ โรคไอ้ เลือดจางโรคต่อมทอนซิลอักเสบโรคอะไรล่ะโรคกระเพาะอาหารอักเสบหายอันตรธานสิ้นเมื่อกิเลสดำกิษณานั้นอันตรธานสิ้นไป ไม่มีนะ ลูกก็ไม่เห็นมันอีกเลย ในโรคกระเพาะอาหารเป็นยังไง สมัยก่อนนี่นั่งอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่กล้าอยู่กับกูกับบา เพราะท้องจะร้องเสียงดังตลอดอูกอากอูกอากเพราะลม วิ่งอยู่ในท้องตลอดเพราะเป็นโรคกระเพาะ ลำไส้ ต้องเข้าโรงพยาบาลเรื่อย เวลาที่มันปวดหนักหนักๆจริงๆนี่ ต้องให้คนอื่นพยุง ในสมัยที่เราเป็นฆราวาส เดินไม่ได้นะลูกนะเพราะมันหนักนี่ ไปหมอก็ฉีดยาให้น้ำเกลือเออก็ดีขึ้นก็แค่นั้นแหละ อืมจากนั้นหลวงปู่ไม่เห็นอีกไงปู่นี้ฟังว่านี่อดข้าวสิบวันยี่สิบวันหลวงปู่สบาย และท้องก็ไม่ได้อู้อู้อักอักดังที่ลูกได้ยินได้ฟังนี่เห็นไหมเงียบ ไม่มีอะไรอีก ไม่มีสิ่งที่บอกว่าเละเลอะเทอะเทอะเละเละซ้ำๆเข้ามายุ่งยกเว้นอาหารเป็นพิษหรือลมเป็นพิษในบางช่วงเป็นของธรรมดาธรรมชาติของธาตุขันธ์แค่นั้นแต่ที่จะเป็นโรคลายตลอดเวลาเหมือนที่เป็นมาไม่มีอีกแล้ว ขาดสะบั้นแบบนี้นี่ เราโค่นกิเลสดำกิษณาลงได้ โรคภัยไข้เจ็บก็โค่นได้ที่เป็นเชื้อเรื้อรังที่เป็นโรคกระเพาะอาหารลำไส้อักเสบขั้นรุนแรงโรคหัวใจขั้นรุนแรงอันตรธานสิ้นนะลูกนะ อดข้าวไป สิบวันยี่สิบวันสบาย ไม่มีอะไรจะบอกว่ามันยุ่งเหยิงวุ่นวาย ไม่เห็นว่าอาการอย่างนี้มากำเริบไม่เห็นว่าอาการโรคหัวใจมากำเริบนี่เห็นไหมล่ะไม่เห็นว่ามันมีโรคอะไรเข้ามายุ่งอีก เป็นปกติ เหนื่อยธรรมดาตามธาตุขันธ์เล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็นเหมือนแต่ก่อนไม่ได้หอบ นี่แหละที่บอกว่าอำนาจภาวนาไงลูกนี่เลิศประเสริฐที่สุดไงนี่แหละเรียกว่า ภาวนาเป็นยารักษาโรคที่เลิศที่ประเสริฐ ที่พระพุทธเจ้าใช้ รักษา และคณะสงฆ์ใช้รักษาตัวเองนี่เห็นไหมล่ะลูกนะ เรียกว่าธรรมโอสถธรรมโอสถนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะเราพูดให้ฟังถึงเรื่อง โรคร้ายโรคภัยไข้เจ็บ อันตรธานสิ้นหายไป อาศัยอำนาจภาวนาและพูดถึงเรื่องการที่หลวงปู่อนุญาตให้เขียนชีวประวัติว่าทำไมเพราะนี่แหละกิเลสอภิสนา ถ้าหลวงปู่ไม่เล่าไว้ล่ะ ก็ไม่เห็นว่าพ่อแม่ครูอาจารย์รูปไหนเล่าไว้ พอเราเล่าหน่อยก็บอกว่าเราอยากเด่นอยากดังอีกนี่เพียงพูดให้ฟังดูนะใครจะทำไม่ทำเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอกนี่คือของใครของมันแต่ของเราทำแล้ว ดีเลิศประเสริฐยังไงก็เล่าให้ฟังด้วยความเมตตากัน ไม่ได้เล่าเพื่อความอยากเด่นอยากดังไม่ได้เล่าเพื่อต้องการลาภไอ้สักการะความสรรเสริญเยินยอเล่าเพื่อเป็นธรรมทานเท่านั้น ถ้าใครตั้งใจเพื่อปฏิบัติรู้เห็นสิ่งนี้ปั๊บก็จะออกจากสิ่งนี้ได้อย่างรวดเร็วนะการออกออกแบบนี้ดังที่พูดให้ฟังออกเมื่อถึงขั้นตะลุมบอลเมื่อจิตมันวางกลางเห็นศัตรูอยู่รอบข้าง ซัดด้วยความสว่างไสว ทำให้ถ้าความสว่างไสวตัวนี้ ไม่เกิด กิเลสดำกิษณาไม่ถูกเผานี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะนี่เล่าเรื่องปฏิปทาที่โสสุโสเป็นโสตาให้ลูกหลานฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจของนักปฏิบัติเมื่อเห็นกิเลสดำกิษณาเมื่อเห็นลักษณะนี้ที่เล็กๆน้อยๆบ้างกลางๆบ้างและขั้นสูงที่มาจนถึงสุดขอบจักรวาลนั้นเราจะทำยังไงเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจนักปฏิบัติจะได้เดินทาง ตามรอยพระบาทพระศาสดาเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้อย่างรวดเร็วขออนุโมทนาลูกสาธุ